ในช่วงสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกรกฎาคม พระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์แก้วพฤกษา ได้ลงพื้นที่เพื่อเทศสอนธรรมะ เรื่องมงคลชีวิต 38 ประการ และนำนักเรียนโรงเรียนบ้านซ่านสามัคคี โรงเรียนบ้านแสนขัน และโรงเรียนบ้านวังถ้ำจังหวัดอุตรดิตถ์ สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม ซึ่งคณะครูและนักเรียนทุกคนต่างให้ความร่วมมือกับการสวดมนต์ในครั้งนี้เป็นอย่างดี โดยทุกคนได้เปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความไพเราะ พร้อมเพรียง เพื่อให้มนุษย์และเทวาได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ซึ่งกิจกรรมการสวดมนต์ในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียน ที่มุ่งมั่นตั้งใจ ปลูกฝังศีลธรรมให้แก่นักเรียน ตามหลัก บ้าน วัด โรงเรียน หรือบวร โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งและคนดีที่โลกต้องการ เพราะเด็กในวันนี้คืออนาคตของประเทศชาติ และเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาสืบไป และที่สำคัญเพื่อให้นักเรียนที่ร่วมสวดมนต์ในครั้งนี้ ได้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี เพื่อนักเรียนจะได้ประพฤติปฏิบัติตามค่ะ